มีวาระการพิจารณาในสภาที่สําคัญหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายนิรทษกรรมในเรื่องการยืนยันในยติในเรื่องของพรบรประชามาติที่สสสวเห็นต่างกันอยู่แต่วันนี้จะเป็นวันที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะยืนยันในร่างที่สสได้เสนอขึ้นไปนะครับรวมถึงในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรางงานที่ก็มีความสําคัญในการขยายความคุ้มครองสิทธิแรงงานของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนทั่วทั้งประเทศนะครับในส่วนของพรบรนิรโทษกรรมนะครับผมเชื่อว่า วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ตัวแทนจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายประชาชนเองเนี่ยเห็นตรงกันว่าประเทศเราจะต้องมีกฎหมายนี่รทศกรรมนะครับเราเห็นตรงกันกันแล้วว่าตลอด20ปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยได้ฉุดรั้งการพัฒนาของประเทศไทยมาโดยตะะกาตลอดไม่ว่าที่เราจะมีการปฏิวัติรัฐประหารสองครั้งรัฐธรรมนูญสีฉบับนายกรัฐมนตรี9คนนะครับมีคนที่ บาดเจ็บล้มตายหลายร้อยคนนะครับรวมถึงในเรื่องของความที่ได้รับความสูญเสียได้รับความผลกระทบนะครับอีกหลายพันคนประเทศไทยเนี่ยเสียหายไปหลายแสนล้านบาทนะครับจากสถานการณ์การเมืองที่ผ่านมาเราเห็นตรงกันแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีกฎหมายนี้ละโทษกรรมนะครับเราอาจจะไม่สามารถที่จะปลดชนวนระเบิดความขัดแย้งนะที่รอวันประทุในวันหน้าได้รวมถึงนะครับความขัดแย้งที่เป็นมาตลอด20ปีนี้ยังเป็นโซ่ตรวน ความฉุดรั้งในการพัฒนาประเทศด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมอ,อ,อยากจะเรียกร้องนะครับในส่วนของความกล้าหาญนะในฐานะของผู้แทนรัษฎรพวงชนชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะมาอยู่จากซีพักการเมืองใดนะครับอยากจะเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยลงลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะเปิดประตูนะให้ร่างกฎหมายในรโทษกรรมเนี่ยได้ผ่านการพิจารณาในชั้นวาระที่สองในทุกๆร่างแน่นอนที่สุดว่าการเรียกร้องความกล้าหาญในวันนี้นะครับถึงแม้หลายๆพักเนี่ยจะ ยังไม่สะดวกใจที่จะสามารถโหวตรับได้ในทุกๆร่างตามสิ่งที่พรคประชาชนได้เรียกร้องไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ผมเชื่อว่ามันยังมีวิธีโหวตวิธีการลงคะแนนเสียงในสภาในวันนี้นะครับที่อาจจะไม่ได้ขัดกับความรู้สึกของแต่ละคนมากเท่าใดนักแต่จะเป็นทางออกให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่จะสามารถพิจารณาร่างกฎหมายเรื่องโทษกรรมได้ทั้ง5ร่างในชั้นวาระที่2นั่นก็คือการโหวตรับร่างของตัวเองในการยืนยันหลักการนะครับรวมถึงการ โหวดรับร่างที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรับได้นะอย่างกรณีของร่างของภาคประชาชนถ้าใครคิดว่าสามารถรับหลักการได้ก็ให้โหวตรับไปเลยนะแต่ในขณะเดียวกันร่างที่เรายังเห็นแตกต่างอยู่ไม่ควรที่จะมาโหวตคว่ำหรือว่าปิดกั้นความคิดเห็นนะค,ความเห็นที่ยังแตกต่างอยู่ของภาคส่วนอื่นๆ <c oughs> เรายังใช้ทางเลือกในการโหวดงดออกเสียงนะในร่างที่เรายังเห็นแตกต่างกันอยู่ได้ <c oughs> วิธีการลงคะแนนเสียงแบบนี้ก็คือการยืนยันในหลักการของร่างที่เราเห็นด้วย แรงดออกเสียงในร่างที่เรายังเห็นต่างนะครับจะเป็นกุญแจสําคัญเป็นประตูสําคัญที่จะทําให้ร่างกฎหมายในรัฐธรรมนูญง5าฉบับนี้ได้ผ่านการพิจารณาในวาระที่1และเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่สองนะผมขอทิ้งท้ายว่าการลงมติในวันนี้นะไม่ใช่การที่เราจะมาแสดงออกว่าเราไม่เห็นด้วยกับใครแต่เราต้องยืนยันว่าเราเห็นด้วยว่าประเทศนี้จะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรม mm hmm. การลงมติในวันนี้ไม่ใช่เวทีที่เราจะมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดีนะครับ mm hmm. กับเรื่องใดๆก็ตาม แต่เป็นเรื่องที่เราต้องการมาหาทางออกร่วมกันนับสมานนักสมานนชันร่วมกันการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีการเลือกปฏิบัติเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นการปลดชนวนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีตและวันนี้ก็อยากจะส่งข้อเรียกร้องนไปยังพรรคอื่นๆที่ได้แสดงจุดยืนของตัวเองแล้วจริงๆยังมีทางออกในสภาผพพูแ้แทนราษฎรอยู่ก็คือการโหวตหลงมติตามที่ผมได้เสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ต้องบอกก่อนว่าตามหน้าข่าวที่ออกมานะครับจะเห็นว่าสิ่งที่มีความชัดเจนก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่สะดวกใจหลายๆพักไม่สะดวกใจในเรื่องของการออออการนิรโทษกรรมมาตรา1นึ 2. ซึ่งจริงพวกเราเองก็ยังยืนยันว่าข้อเห็นต่างเนี่ยไปพูดคุยกันในเวลาที่2ได้นะเพราะนั้นในส่วนของข้อแตกต่างไม่ว่าจะเป็นพักฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ตามนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยว่าควรที่จะลงมติงดออกเสียงในพักในร่างที่ตัวเองเนี่ยยังมีความไม่สะดวกใจอย,อยู่ไม่ควรที่จะโหวตคว่ำ

ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสี่ร่างนะครับก็คือ,อ,อร่างที่ไม่ได้รวมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหลักการเปิดค่อนข้างกว้างนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งในสร่างวันนี้นะครับที่หลักการค่อนข้างเปิดกว้างเนี่ยถ้าร่างใดร่างหนึ่งที่ได้ผ่านการพิจารณาในชั้นรับหลักการเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการเปิดประตูที่เราสามารถถกเถียงกันในรายละเอียดอื่นๆได้ในชั้นของกรรมธิการ เนะพราะนั้นก็ยายังอยากจะยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการลงมติในวันนี้เนี่ยอยากจะให้ลงมติด้วยใจที่เปิดกว้างนะครับให้ข้อคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยไปคุยกันต่อในเวลาที่2ครับ